รีวิวกิจการวันนี้พามาที่ร้านวรรณไชยไก่สดร้านนี้มีอะไรขายบ้างเราขอเป็นตัวแทนของหมู่บ้านเข้ามาฮกคอแลให้เองค่ะร้านเขากว้างขวางอยู่นะและมีของให้เลือกซื้อเยอะมากสายแม่บ้านทำกับข้าวเองเหมาะสุดๆหรือจะเป็นพ่อค้าแม่ขายที่คิดจะเปิดร้านขายไส้กรอกขายลูกชิ้นขายข้าวขายน้ำก็เหมาะเหม็งสุดๆเปิดตู้เย็นดูกันก่อนเลยค่ะอุ้ยตายของเยอะมากโดยเฉพาะลูกชิ้นไส้กรอกมีเลือกมากกว่า500แบรนด์คือเยอะมากเยอะแบบเลือกไม่ถูกเลยอะปีใหม่สงกรานต์หยุดยาวอยากเลือกลูกชิ้นแปลกๆร้านนี้กูแนะนำเลยจ้ะหรือจะเป็นอาหาร frozen แช่แข็งมีทั้งไก่ทั้งหมูอาหารทะเลอาหารสำเร็จรูปคือดูเพลินมากเพราะของเยอะจริงขนาดฝอยทองยังมีอะมึงเครื่องดื่มผักสดคือแม่จะขายทุกอย่างเลยหรือไงกันหมูปิ้งแช่แข็งเครื่องปรุงต่างๆกุนชงกุนเชียงมาม่าปลากระป๋องน้ำปลาร้าเส้นก๋วยเตี๋ยวข้าวสารอาหารแห้งไข่ไก่น้ำดื่มโอ้ยมึงต้องมาดูเองคือเปิดร้านตามสั่งได้เลยอะของเขาครบครันจริงๆพูดได้เลยว่าร้านเดียวคือจบร้านวรรณไชยไก่สดที่ไม่ได้ขายแค่ไก่เท่านั้นแต่เหมือนยกห้างย่อมๆมาไว้อยู่ใจกลางเมืองสงขลาสินค้าราคาถูกคุณภาพดีสดใหม่พ่อค้าแม่ขายเปิดร้านใหม่หรืออยากหาอะไรขายเพิ่มลองแวะเข้ามาดูได้เผื่อจะเกิดไอเดียของเยอะจริงของถูกจริงกู confirm จ้า